กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
สถานการณ์นะโควิด สิบเก้า ยังแพร่ระบาดในเมืองไทยอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะอีกหนึ่งดารานักแสดงนะคุณผู้ชมและนักร้องชื่อดังลิเดียสลันรัตน์นะฮะล่าสุดเป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ก็ยังคงรักษาตัวจากอาการป่วยนะคะที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่อยู่ในโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งก็ล่าสุดออกมาโพสต์ข้อความอัปเดตอาการนะคะโดยรวมในตอนนี้ ซึ่งก็บอกว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือทำใจให้แข็งแรงที่สุด เพื่อที่จะต่อสู้กับมัน อารมณ์ก็จะขึ้นขึ้นลงลงตลอดทั้งวัน ร่างกายเนี่ยไม่ได้รู้สึกทรมานอะไรเท่ากับจิตใจเท่าไหร่ เพราะว่าจิตใจเนี่ยวิตกกังวลไปเยอะแล้ว แต่ว่าเสียงเพลงเนี่ยช่วยลิเดียได้เยอะมากๆเลย ยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกคน แล้วก็หน่วยงานทุกที่ที่กำลังสู้นะคะ สู้ไปพร้อมกันค่ะ
อ่ะนะทุกคนคนไทยต้องสู้นะคุณผู้ชมนะต้องสู้ถึงจะชนะนะฮะเป็นเพลงของพี่เจินเจินนะเมื่อ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
โรคนี้ก็เดี๋ยวต้องมียาออกมารักษาให้หายได้นะฮะเหมือนโรคที่มันเคยฆ่าชีวิตของคนทั่วโลกไปนะฮะอย่างสมัยก่อนหัดเยอรมันเอ่ยนะฮะ
อืม
ไข้หวัดอะไรนะสารพัดโรคนะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็รักษากันได้หมดนะฮะ
ค่ะ
ใจเย็นๆนะฮะอ่ะเปิดวาร์ปไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะเป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปประเทศไทยก็จะดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะทุกคนไทยต้องให้กำลังใจด้วยกันนะครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ